อ่ะนี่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  นี่
โอ๊ยอันนี้อะไรอะคะพี่
ช่วงแรกๆพี่ก็จะเป็นคนเพาะเมล็ดเองแหละแต่พอเรามีเงินเนาะเราก็ใช้เงินแก้ปัญหาด้วยการจ้าง
อุ๊ย อุ๊ย ทุกอย่างทำได้
ด้วยการจ้างอันนี้เพาะเมล็ดเดี๋ยวจะให้เขาดูแล้วกันเพาะเมล็ดของพี่ก็เป็นสูตรง่ายๆ
ค่ะ อ๋ออุ๊ย
พี่ไม่รู้ พี่ขอพอขอออกตัวนิดนึงว่า
ค่ะ
สูตรการเพาะเมล็ดของแต่ละที่ไม่เหมือนกันแต่ที่เนี้ยของพี่มันก็เป็นเทคนิคของพี่พี่จะทำอะไรให้มันง่ายที่สุด
อ่าฮะ อือฮึ
ก็คือใช้กาบมะพร้าว
อืม
กาบมะพร้าวอ่ะใส่กาบมะพร้าวเสร็จตามด้วยอะไรตามด้วยอะไร
ตามด้วยอะไรคะ
อันนี้เป็น peat moss ที่ใช้ peat moss เพราะ peat moss เนี่ย
อุ้ยมีโรยพริกไทยด้วย
มัน มี peat moss เพราะว่ามันสะอาดหญ้ามันไม่ค่อยขึ้นสารอาหารใน
อ๋อ
peat moss มันค่อนข้างเยอะ
อ่าฮะ
แล้วก็ตามด้วยสตาร์เกิลจีรองก้นกระถางสตาร์เกิลจีเนี่ยมีคุณสมบัติในการป้องกันไม่ให้มันเกิดแมลง
ซาเกิลจีที่เมื่อกี้ อ่า
นะฮะแล้วก็ด้วยตัวปุ๋ยออสโมโคสสูตร
ออสโมโคส
สูตรเสมอก็ได้หรือสูตรดอกก็ได้เดี๋ยวจะไปถ่ายถ้าจะพาไปถ่ายหน้าถุงเผื่อคนอยากทำตาม
อ่าฮะ ได้
แล้วก็คุมด้วย peat moss อีกทีหนึ่ง
อ่าฮะ
นะฮะ คุมด้วย peat moss อีกทีหนึ่ง อ่ะเสร็จแล้วก็จะมาแช่ตัวน้ำที่ผสมยากันลา แล้วก็ตัว บี หนึ่ง
อือฮึบิน
ไม่ต้องผสมเยอะมากนะถ้าผสมยากันลาเยอะมากเนี่ยตัวยากันลามันจะมีคุณสมบัติในการรัดเนื้อไม้พวกรัดเนื้อเมล็ดไม่ให้มันงอกได้ดี
อ่าฮะ
เขาผสมแค่บางๆก็พอ
อืม ค่ะ
แล้วก็แช่ไว้จนกว่าน้ำมันจะดูดขึ้นมาข้างบนจนดินเปียก
แล้วก็แช่ไว้ อ่าฮะ อืม
โอ้ยเอ๋ฉันร้อนแทนเธอ
โอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่อยู่ได้
อ่ะ
อ่ะอยู่งี้ก็ได้อ่ะ
อ่ะมาอยู่ตรงนี้ดีกว่า
โอเคโอเคอ่ะ
กลัวนางดำมาวันเดียวจะดำฉันไม่โอเค
น่ารักที่สุดอ่ะอุ๊ยขอบคุณค่ะ
เสร็จแล้ว
โอเคมานั่งกันยาวๆไป
เสร็จแล้วก็จะรอดูดน้ำแล้วก็โรยเมล็ดเมล็ดยิมโนอ่ะ อ่ะอีกเทคนิคหนึ่ง เวลาเราเก็บฝักยิมโนอ่ะเราล้างเสร็จน่ะฝักยิมโนมันจะคล้ายลูกแก้วมังกรเล็กๆมันจะมีเยื่อๆแล้วก็จะมีเม็ดดำๆถูกไหม
อ่า อ่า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 มันจะมีอ่า ค่ะค่ะ
เวลาล้างเราก็จะหาตะแกรงมาล้างเพื่อให้เยื่อมันทะลุลงไปตัวจากตัวตะแกรงแล้วก็ตากแห้งแต่ไม่ใช่เอามาเพาะเลย
อือฮึ
เพราะว่าเมล็ดมันยังไม่เจริญเติบโตดีมันยังไม่เซ็ตตัวดีมันต้องเก็บไว้สักประมาณสัก สองถึงสาม อาทิตย์แล้วมาเพาะอัตราการงอกจะดีเก็บไว้อุณหภูมิห้องไม่ต้องแช่เย็น
เก็บไว้อุณหภูมิห้องปกติ
ใช่ครับ
ตั้งไว้ปกติเลย
ใช่ครับหากระปุกมาใส่แล้วก็หาตัว ไอ้ที่เม็ดกันชื้นน่ะที่เราไปซื้อขนมกินมาแล้วมันจะมีแถมมาในกระปุกเอามาใส่
อ๋อ คือคือไม่ได้วางใช่ไหมพี่พี่คิวแบบคือหมายถึงว่าเก็บใส่กระปุกคือคือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะให้มันมิดชิดใช่ไหมพี่คิว
ใช่ อ่ะ ไหนเมล็ด ในกระปุกเมล็ดอยู่ไหนแล้วพี่เอเอามาดูสิ
คือหมายถึงว่าวิธีการเก็บคือเก็บในกระปุกที่แบบว่ามิดชิด
ใช่มิดชิดปิดฝา
ไม่ให้เหมือนเหมือน เหมือนไม่ให้ลมเข้า
ใส่สารกันชื้นเพื่อให้ดูดความชื้นจากเมล็ดออกไปหน่อยเพราะว่าบางทีเราตากแห้งไม่ดีมันจะเกิดเชื้อรา
อ๋อ อ๋อ
ไงเป็นเมล็ด
อ๋อ นี่ไง นี่ไงพี่ดูดูดูนี่เมล็ดที่พี่คิวบอกนะคะ เมล็ดเนี่ยใส่ไว้อย่างนี้นะ แล้วก็มีไอ้ที่กันชื้นอย่างที่บอกเนาะ
ใช่ใช่
เนี่ยค่ะ ใส่ไว้แบบนี้ นี่
เนี่ยก็ใส่ลงไปแล้วก็โรยบางๆไม่ต้องโรยหนา
เลยให้ดูดิ เลยเขาก็ดูดิเออ
โรย
อ่ะให้พี่คิว ให้พี่คิวโรย
นี่
ให้พี่คิวโรยให้ดูเลยค่ะ
โรยไม่ต้องโรยหนาเพราะว่าบางทีมันงอกมันมันงอกขึ้นมาเบียดกันบางทีต้นอื่นมันไม่ได้โตมันก็เสียดายเมล็ด
อื
โรยแบบบางๆ
ม
แต่เห็นบางคนใน Facebook นะโอ้คุณพระแม่เอ้ยเรียง คุณเอาเวลามาจากไหน
เรียน
<laughs> คุณเรียงเลยค่ะก็เลยแบบว่า
โอ้
จิตใจคุณอำมหิตมากในการเรียงอีเมล็ดนี้ <laughs> ต้องขออภัยที่อาจจะต้องพูดอะไรแบบนี้บ้างซึ่งก็มันเป็นความจริงที่เราเห็นเนี่ยเราก็จะมาแบ่งปันว่าเอาถ้าคุณมีเวลาคุณเรียงมันไม่ผิด
อุ๊ยตายแล้ว
มันไม่มีผิดถูก
แล้วแล้วแล้วตรงนี้ที่คนเลียนแบบไม่ได้คือมันเป็นที่รองรถกระบะใช่ไหม
เย้ พอดีพี่ไปซื้อพวกพวกร้านวัสดุแล้ว
อันนี้น้องๆน้อง
<laughs>
น้อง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 ๆนี่นะ
นี่นี่นี่อันนี้อันนี้ นี่
อันนี้เลียนแบบไม่ได้ต้องซื้อรถต้องซื้อรถคันหนึ่งเลยนะ
ยกกระบะ
อันนี้รถกระบะ
รถกระบะเอามาที่แหละมันทน
เออพี่เดี๋ยวเราไปทำแบบนี้บ้างดีกว่า
แล้วตรงนี้คือที่ที่ปั่นเมล็ดหรือว่าอะไรครับ
อ๋อนี่ซักผ้า
อันนี้สักผ้าเดียวไม่ใช่ที่ปั่นเมล็ดเดียว
นี่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปพี่คิวพา
อันนี้แค่แค่นั้นเสร็จแล้วก็ใส่ถุง
ใส่ถุงแบบที่เราเห็นที่เราเห็นตั้งอยู่ตรง
ที่เราที่เราเห็นเมื่อกี้แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ สี่ถึงห้า เดือน
อ๋อแล้วก็ทิ้งไว้สี่ถึงห้าเดือน
สี่ถึงห้า เดือนแล้วก็เปิดถุงเสร็จแล้วแล้วก็เริ่มแยกได้
อืม
ก็ process ก็จากนี้ใส่ถุง สี่ถึงห้า เดือนแล้วพอแยกจาก สี่ถึงห้า เดือนก็ใช้เวลาอีกประมาณ สี่ถึงห้า เดือนที่จะเห็นโตที่เราจิ้มแบบนั้นเอง
โตอือฮึค่ะ
ใช่
ก็เกือบปี
แล้วก็ประมาณปีหนึ่งถ้าเราทำ
ประมาณ
process แบบนี้วน loop ประมาณสักสองปีถึงสามปีในปีที่สามอ่ะสบายนะพี่
คอนเทนต์นี้เหมือนคอนเทนต์พีอ่ะ
<laughs> สบายนะพี่
โอ้ยชอบเดี๋ยวมาหาพี่คิวบ่อยๆนะ
มาเลยมาเลย ปกติไม่อยากให้จะมาที่สวนก็เพราะอย่างนี้แหละชอบเมาส์มอยพูดไม่หยุด
อันนี้พี่คิวจะทำอะไรให้เราดูคะ
พี่จะแยก pot แยก pot ปกติแล้วอ่ะเวลาก่อนที่พี่แยกเวลาพี่แกะจากถุงใช่ไหม
อ่าฮะ อือฮึ
เราก็จะเอามาวางในโรงเรือนนั่นแหละเพื่อให้มันได้รับแสงแดด
ค่ะ อือฮึ
บางทีอ่ะเวลาแกะออกมาสีมันจะค่อนข้างสีสดสดแล้วมันจะดูไม่ออกบางทีสีมันยังจะไม่ออกมาเพราะว่ามันยังไม่ได้เกิดการสังเคราะห์แสงแล้ว
อ่า
เม็ดสีในตัวของเมล็ดน่ะมันยังไม่ออกมาแท้จริง
อือฮึอือฮึค่ะ
มันอาจจะต้องได้รับแดดก่อนแล้วสีจริงของต้นไม้มันจะออกมา
อือฮึ
และปกติเราเจออย่างนั้นใช่ไหมเราก็จะเอา forceps มาหนีบ
อืม
หนีบต้นด่างที่เราเห็นแล้วก็ไปจิ้มใน pot นั้นก่อน
ค่ะ
นั่นคือเป็น step แรกที่เห็นแต่
อือฮึ
step ต่อไปบางทีมันเยอะขนาดนี้คนส่วนใหญ่บางทีดึงด่างออกไปหมดแล้ว
อืม
แต่ ตามหลักความเป็นจริงคือสีเขียวอ่ะมันโตเร็วกว่าไม้ด่างอยู่แล้วบางทีตัวด่างๆมันจะซุกซ่อนอยู่ข้างใน
อืม อ
อืยู่ข้างในข้างล่างอีกมันก็เสียดายถ้าสมมุติมันซุกซ่อนประมาณสิบต้นมันก็คือเงิน
ม ค่ะ ใช
ถูก่ปะ
อ่าฮะอ่าฮะ
พี่ไม่เอาแบบนี้นะ
<laughs>
<laughs> โอ้รู้สึกเอหัวเราะสะใจ
รู้สึกชอบอ่ะรู้สึกแบบโอ้ยไม่ได้แล้วต้องมาหาบ่อยๆอ่ะ
พี่พี่ขอโทษเดี๋ยวพี่จะ
มันแบบว่ามัน
เดี๋ยวพี่จะขอขมาด้วยต้มยำกุ้งมาม่าให้เธอนะที่เธอขอเราพี่
คือแบบว่ามันมีแรงอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้ว่าแบบว่ารู้สึกแบบเออเออกูอยากได้แบบนี้มานานแล้วอย่างงี้
เอา มันคือความจริงอะเอ
คือเอ๋ชอบไงพี่
๋ อาจจะบอกให้นะคนใกล้ตัวพูดไม่ฟังนะ
พูดไม่ได้
ใช่ไหม
พูดไม่ได้
อืม
พี่คิวปูให้เขาดูสิ
ฮะ
เนี่ยพี่จะลอยใส่ปูปูให้ดูนั่นน่ะสีเสียว
อ๋อไม่เป็นไรอย่าคิวแค่แยกด่างก่อนก็ได้อ่ะเห็นไหมแม่บ้านมีความแบบ มาอย่าแยกด่างให้ดู
อ่ะค่ะมาเรามาแยก
เสร็จปุ๊บ
ให้พี่คิวแยกด่างให้เราดู
เนี่ยบางทีอยู่ในเนี้ยเห็นปะเราดึงออกมาเนี่ย มันก็จะมีเขียว เขียวเงี้ย
เราเข้าใกล้รถไฟหน่อย
ก็จะเอาเขียวออกเขียวนี่ให้พีด่างไว้ให้คิว
<laughs>
เขียวให้พีด่างให้คิว
ให้มันเปลี่ยน
อย่างเงี้ยเล็กๆพี่ก็เก็บ หมด
อ
จริงๆจะแบบ
ืม
ไฮยีนกว่านี้ใส่ถุงมือแต่วันนี้พอดีแบบขออะไรแบบลูกทุ่ง
ขอแบบเรียว
เรียวอย่างเงี้ยพี่ก็จะดึงออกมาอย่างนี้เลย
อืมใช้ดึงเอาแบบนี้เลยเหรอคะ
เห็นปะ เห็นปะมันมีด่างทั้งสี่ต้นเนี่ย
เออมันมีด่างนี่ไงต้นนี้
พี่ก็จะดึงออกอย่างนี้ คนสงสัยว่าไซส์ขนาดนี้ ปลูกได้แล้วเหรอได้แล้วครับบางทีลึงรากขาดก็ปลูกได้เพราะว่าบางทีอ่ะต้นเล็กๆอ่ะ มันต้องการเจริญเติบโตมันสร้างรากใหม่ได้ไม่ต้องกลัวว่ามันตาย
อ
อย่างเงี้ยืก็แยก
ม โอ้ยดึงแบบนี้เลยอ่ะ
เนี่ย อืม เนี่ย อีด่างๆอ่ะ เนี่ยดึงด่างๆ
ดึงที่ด่างๆ
ดึงด่างออกใช่แล้วเอาเขียวมาไว้ทางฝั่งนี้
แยกไว้
เนี่ยพอแยกได้ประมาณขนาดนี้
อ่าฮะ
อันนี้คือแม่บ้านเขาเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วเนาะ
เตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
อันนี้ก็คือเราจะโรยทราย เพื่อจะจิ้มดาจิ้มผ่อนด่างเดี๋ยวก่อนนะ
อันนี้คือที่เราใส่ไว้ก็คือเราใส่เอ่อเตรียมปลูกใช่ไหมคะใส่เครื่องปลูก
ใช้เตรียมปลูก ยังไงวะ
เครื่องปลูกที่พี่คิวใช้มีอะไรบ้างคะ
เครื่องปลูกเหรอ
ใช่
ดินปลูกของคิวนะส่วนหน้าบานฟาร์มนะไม่ใช่ส่วนอื่นไม่ใช่ส่วนไม่ใช่ส่วนสากลด้วยความที่เราเป็นคนค่อนข้างประหยัดแล้วก็หาวัตถุดิบที่หาได้ตามท้องที่เช่นขุยมะพร้าว
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ดินถุงใบก้ามปูหมักอ่ะเขาเรียกว่าอะไรวะดินใบก้ามปูหมัก
อ่าฮะ ดินใบกัมปูหมัก
ใช่อัตราส่วนก็ ขุยมะพร้าวหนึ่งกระสอบ หนึ่งกระสอบใช่หนึ่งกระสอบกับดินประมาณสี่ถุงร่อน
อืม
แล้วก็ใส่เพอร์ไลท์นิดหน่อยเพื่อให้มันมีเขาเรียกว่าอะไร เป็นตัวคั่นแล้วก็ทำให้แบบมันเกิดช่องว่าง ในตัวดิน แล้วก็ดินมันก็จะไม่แน่นเกินไป
อืม อืม
แค่นั้นเอง
ค่ะ
ลองมาทุกสูตรแล้วดีที่สุดแต่ขุยมะพร้าวต้องเลือกดีๆนะขุยมะพร้าวที่เลือกมาไม่ใช่ขุยมะพร้าวที่เพิ่งไปขูดมาสดๆอ่ะ
สุด ขุยเก่า
ต้องเป็นขุยเก่า
ต้องเป็นขุยเก่า
ถ้าเป็นขุยใหม่สีแดงๆอ่ะบางทีอ่ะมันยังไม่แห้ง มันอาจจะมีเชื้ออะไรไม่รู้แหละเคยจำได้แต่จำไม่ได้แล้วตอนนี้
อ่าฮะ
มันจะทำให้ต้นไม้ตาย
อ๋อ
สำคัญมาก
ขุยเก่าจ้ะขุยเก่า เน้น
อ่ะ
เรามาดูพี่คิว
เสร็จแล้วอันนี้คือยกตัวอย่างนะที่แยกไปเมื่อกี้จริงๆมันต้องแยกต่อ
โอเค อ่ะ
พอดี
เราแยกให้ดูเบาๆเราแยกให้ดูเบา
เราจะทำให้ได้ดูหลายๆอย่าง เบาๆเอ๋มาใกล้ๆ
ๆอ่ะโอเค ตามมาค่ะ
เนี่ยเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย ปกติจิ้มก็แค่เนี้ย จับประคองต้นลงไป แค่เนี้ย
พี่จิ้มแบบว่าไม่ลึกเลยอ่ะ
ไม่ลึกเดี๋ยวรากมันก็ลงไปหาเองเนี่ย
อ๋อ
หนึ่งมือคีบอีกหนึ่งมือกด
อ๋อพี่พี่คิวเขาใช้คีบแบบนี้เลย
นำแค่นี้
เออแต่ตอนเอทำเอไม่ได้คีบแบบนี้อะ
พอดี พี่เป็นแบบสวนแบบไฮโซเนาะ ก็ต้องมีเครื่องมือพร้อม
<laughs> โอ้ย
แล้วจะมาลูกทุ่งใช้มือไม่ได้ <laughs> พูดเล่นพูดเล่น บางทีเขาอาจจะยังแบบไม่ได้เทคนิคมาได้เทคนิคที่นี่แหละนิดๆหน่อยๆ
อ๋อ
ก็อาจจะได้บ้างแต่จริงมันก็ดีเพราะว่าเราต้องการจะนำให้ตัวรากขี้เบาๆนะลงไปเสร็จแล้วก็เอาต้นประคองแค่นี้แหละ
อื มอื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 ม
ทำไปจนเต็มเฉลี่ยประมาณสัก สี่สิบห้าสิบ ต้น
แล้วทำไมต้องโรยหิน
ให้มันประคองต้นแล้วก็คุมความชื้นของดินเพราะบางทีอ่ะเวลาเรารดน้ำอ่ะเอาเราสังเกตรดน้ำที่มันไม่มีหินอ่ะ
อืม
ดินกระชอกล้นเออแล้วมันก็จะทำให้คราบดินน่ะมาเกาะที่โคนต้นก็จะเป็นคราบน้ำที่ทำให้ต้นไม้ไม่สวยได้
อ๋อมันก็คือเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะโอ้
มันค่อนข้างละเอียดอ่อนใช่เป็นเทคนิคอย่างหนึ่ง เพราะว่าคุณสังเกตสิว่าถ้าสมมติแบบ คุณไม่ใส่หินโรยแล้วดินคุณแน่นคุณรดน้ำน้ำที่รดมันยังไม่ทันซึมลงก้นกระถางมันเอ่อขึ้นมาเกาะต้น
อืม
ทำอย่างนั้นบ่อยๆนั่นก็จะเป็นคราบที่เกาะต้นทำให้ต้นนะมีคราบน้ำที่ค่อนข้างชัดเจน
อ๋อ เออ
ประมาณนี้ครับ
เข้าใจแล้ว เราต้องโรยหินนะจ๊ะ
แค่นี้ พี่โรยหรือเปล่า โรยตอบสิ
ออก
โรย
โอเค
<laughs> ไม่กล้าออกเสียงเลยอะวันเนี้ย วันนี้นั่งมาแบบเงียบมากอะ
นางมาเงียบมากเดี๋ยวกินต้มยำกุ้งก็หายตอนนี้กำลังแห้งละเริ่มแห้งละ แห้งนี่คือเริ่มแห้งไม่ใช่แห้งแดดนะแห้ง โอเคอันนี้คือคร่าวๆเบื้องต้นจิ้มอย่างนี้แล้วแต่สไตล์ minimal style ของใครเป็นยังไงคุณก็จะจิ้มแล้วแต่คุณจะเรียงเป็นรูปดาวรูป
อะไรก็แล้วแต่อยากได้ <laughs> แล้วพี่คิวคะพอเราจิ้มไปแบบนี้แล้วว่าสักประมาณแบบ
ห่อห่ออะไรก็ได้ <laughs> ได้หมด สองเดือนครับ
สองเดือนรากเขาจะออกแน่น
สองเดือน รากอาจจะออกแน่น
จะออกแบบติดแล้ว
ใช่จะอยู่จะไปก็สองเดือนนี้แหละ
สองเดือน
ใช่สองเดือน
ก็คือตั้งทิ้งไว้เลยสองเดือน
ใช่ ตั้งไว้เนี่ยอย่าเพิ่งรดน้ำนะ
อืม
อย่าเพิ่งแบบเป็นคนแบบโอ้โหใจบุญสุนทานรดน้ำให้หล่อนหล่อนหิวน้ำไม่ใช่พักไว้ประมาณสักสองวันก่อนเพื่อให้ตัวรากอ่ะมันปรับสภาพกับตัวเนื้อดินนิดนึง
สองสองวันห้ามรดน้ำแต่หลังจากนั้นรดได้หลังจากนั้น
ลดเลยครับลดเลย
ได้อ๋อโอเค
แค่นั้นเองแล้วคุณก็จะได้ไม้ที่สวยงามครับนี่คือเทคนิคจากหน้าบานนะ
อืม ไปบอกบอกบอก
ว่า
บอกนี่คือเทคนิคคนทำ
เทคนิคคือเทคนิคของที่นี่นะพี่บอกละเอียดขนาดนี้นะพี่ถ้าพี่ไม่ทำพี่ก็ ไปบวชเถอะจริงๆ
รักอะรักพี่คิวมากเลย พี่คิวคะพี่คิวมีความรู้หรือว่ามีเทคนิคอะไรเพิ่มเติมอยากจะบอกใครๆอีกบ้างไหมคะ
อืม จริงๆเทคนิคอ่ะมันมีเยอะแหละเพราะว่าเทคนิคที่มันเกิดขึ้นก็คือประสบการณ์ที่เราเรียนรู้ในระหว่างที่เราทำไม้ขึ้นมาเรื่อยๆแต่สำหรับวันนี้ก็เอาเป็นคร่าวๆไปก่อนแต่ถ้ามีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมมาถามมาได้ใน Facebook ใช่
อือฮึ อือฮึอืม อ่า อ่า ถามได้ที่ไหน
ที่ Facebook คิวจักรีชอบเสียงตัวนี้ก็คือมันเต็มแล้วนะเพื่อนแต่ follow ได้ก็ตอบได้เหมือนกัน
อือฮึ
สองอีกตัวหนึ่งคือเคยตั้งเป็นหน้าบานฟาร์มแหละแต่คือด้วยความที่คุณมาร์กเนาะเขาก็คงไม่ชินกับชื่อนี้ก็เลยให้เปลี่ยนเป็นชื่อจักรีก็เลยเปลี่ยนไปก่อนเดี๋ยวอีกหกสิบวันจะเปลี่ยนใหม่เดี๋ยวจะประกาศอีกทีนึงเป็นอะไรแล้วก็เพจชื่อหน้าบานฟาร์มเลยครับ
เข้าไปได้เลยเข้าไปได้เลยแล้วก็ไปฟัง
ถามมาเข้าไปได้เลยถามได้เลย แต่ถ้าติดต่อไม่ได้ติดต่อทางเนี้ย อี พี เดี๋ยว อี พี ติดต่อมาแล้วกันเพราะว่าคุยกับ
<laughs> แล้ว
อี พี เยอะขึ้นแน่ๆหลังจากนี้ไป
แล้วก็ แล้วก็ไปเอฟต้นไม้ได้ค่ะไลฟ์ไลฟ์สดตลอดเวลา
ได้เอฟต้นไม้ได้ เพราะว่าตอนนี้คือจะคุยกับพีเยอะขึ้นก็คือจะจิก จิกเป็นอีกคนหนึ่งแทนเอด้วยใช่ไหมด้วยกันช่วยกันจิก
กราบ กราบงามๆเลย
พี่ก็จะได้กุศลด้วย
หลอกที่สุดอะโอเคค่ะแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าอยากอยากให้เปลี่ยนจากนักเออเป็นเกษตรกรเป็นเชฟแล้วค่ะเป็นเชฟมิชลินแล้วค่ะเพราะว่าตอนนี้อยากกินต้มยำกุ้ง
ครับ หิว เชฟ ได้ แล้วกินแล้วก็จะติดใจนะเพราะมันกินได้แค่ครั้งเดียวถ้าจะกินอีกก็ต้องมากินที่นี่เพราะใครทำก็ไม่เหมือน
โอ้ย จริงเหรอปาไปกินต้มยำกุ้ง
ไม่ได้คุยนะแต่ก็จริงก็ไม่ใช่
โอ้ยไปกินต้มยำกุ้งกันดีกว่าค่ะไป
โอเคครับไปแล้วกันครับ
พร้อมพร้อม พร้อมพร้อม เดี๋ยวนะอยู่ตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวมาแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมานะจ๊ะ เราไปดูพี่คิวทำต้มยำมาม่าต้มยำกุ้งกันดีกว่า
มาม่าต้มยำง่ายๆส่วน้ผสมก็จะมี
เชฟ โอ
มาม่าต้มยำบิ๊กแพ็ค
มาม่าต้มยำบิ๊กแพ็ค
บิ๊กแพ็คไข่สักสองฟองจริงๆจะใส่แค่หนึ่งฟองหรอกเดี๋ยวกลัวเอ๋อ้วน
อุ้ย
อี พี นี้เป็นไรนะมันกินได้ แล้วก็มีกุ้งจริงๆเนี่ยกุ้งก็คือทำเสร็จแล้ว
โอ
คือ้
ย
ลวกไว้เสร็จแล้วจริงๆต้องลวกไว้ถ้าถ้าสมมติเราไปต้มเลยกับมาม่ามันจะแข็งเกินไป นะตอนนี้ ก็เริ่มจากต้มน้ำก่อน แล้วจริงๆมีน้ำพริกเผานะเพื่อเพื่อเพื่ออรรถรส
โอ้ย
อันนี้คือถ้าเคยเป็นเด็กหอจะเข้าใจดีว่ามาม่ามันสำคัญขนาดไหนแต่เราทำให้ดูพรีเมียมโดยการใส่กุ้งเพิ่ม
อ๋อ
<laughs> ก็ต้มมาม่าครับต้มมาม่าก่อน ในช่วงระหว่างต้มมาม่าเนี่ยเราก็เตรียม เนาะ ไข่ไก่
อุ้ย ดูพิธีก่อน
ไข่ไก่ แล้วก็เต้าหู้
มีเต้าหู้ด้วย
เดี๋ยวจะรู้ว่า มันขาดไม่ได้จริงๆใส่แค่ครึ่งอันก็พอ
ไม่ธรรมดานะเนี่ย เชฟมิชลินของเราไม่ธรรมดาจริง กับ มาม่าต้มยำกุ้ง
ก็คือล้างมือให้สะอาดนะก่อนจะยีเต้าหู้นี่คือล้างมือเรียบร้อยแล้ว ก็คือเราจะไม่หั่นเป็นชิ้นเราจะยีให้มันเป็นชิ้นๆแบบนี้
โอ้ยยีเลยเหรอคะ
ใช่เพื่อให้ได้แบบ texture ที่มันแบบมี texture ด้วยนะ texture ที่แบบเป็นวุ้นๆนะครับ
โอ้ โอ
แล้วก็ตี
้ อุ้ยแล้วก็ตี
ตีทั้งนี้ทั้งไข่ ในช่วงระหว่างที่รอมาม่าสุก
โอ้
เราจะรู้เดี๋ยวรอมาม่าสุกแป๊บหนึ่ง
อันนี้คือเรารอเส้นมาม่าอยู่ใช่ไหม
ใช่รอเส้นมาม่าสุก แป๊บเดียวไม่นาน
อยากกินแล้วอ่ะ
พี่ดูไว้แล้วกลับไปทำให้เขากิน
อ่า
แต่ไม่หรอกพี่ทำให้คิดถึงที่นี่จะได้มาที่นี่บ่อยๆมาขั้นตอนต่อไป
ปกติ <laughs> เสร็จแล้วเสร็จแล้วไปเดี๋ยวไปหาพี่คิวก่อนนะ
ก็ฉีกซองไอ้เครื่องปรุงเนี่ยที่มันมากับซองนี่แหละใส่ไปก่อน
ใส่เส้นมาม่าเหรอคะ
ใช่ใส่ในเป็นตรงมาม่า ดูยังไงก็คือต้มไปจนกว่าเส้นรู้สึกมันจะนิ่มอ่ะ
อื
จริงๆส่วนตัวเป็นคนชอบกินอืดๆไม่รู้ชอบกินอืดๆกันหรือเปล่า
ม
นี้ใส่ไปเลย
หนูชอบกินอืดๆใส่ทุกอย่าง
ใส่ทุกอย่างครับใส่ทุกอย่าง
ว้าว
ลงไปเลย เสร็จแล้ว เดี๋ยวขอใส่พริกเผาหน่อยนะ อึ๊บ นิดหน่อย
เผายี่ห้อเจียไต
โคตรเด็ดอ่ะ มึงจะบอกว่าไง เด็ดจริง
ใส่พริกเผาด้วย
เวลาที่พริกเผาเขาใส่พวกต้มยำอ่ะ
โอ้ย
ขอชิมหน่อยนะ
หืมฟินอ่ะฟินปะ
ไม่รู้ว่ากินเอาเอง
<laughs>
ใส่กุ้งนิดนึงใส่ใส่แล้วกุ้ง
อ๋อแล้วก็เอากุ้งลงไปก่อน
ลงไปเลยครับ
อ่า
เพราะมันสุกแล้วไม่อยากให้แบบกุ้งแข็งมากไงเพราะว่าเส้นมันสุกแล้ว
แต่กุ้งตอนแรกคือเราก็ลวกไว้ก่อนอยู่แล้ว
ลวกใช่ครับลวก
กลิ่นมาแล้ว
ปิดแก๊สครับ
ปิดแก๊ส
นี่สูตรนี่สูตร
แล้วก็เท คน
ปิดแก๊สก่อนเทไข่นะจ๊ะ ปิดแก๊สก่อนเทไข่นะจ๊ะ
ใช่แก๊สเทไข่เสร็จแล้วก็เสร็จแล้วเรียบร้อย พี่อร่อยจริงนะฉันไม่ได้พูดเล่นนะคนแบบอยากกินอันนี้ของฉันมากเลย
โอ้ยอยากกินมากเลยอ่ะอืม
ซื้อนี่ซื้อจริง โอเคเรียบร้อยอ่า
เชฟทำเสร็จแล้วค่ะ
เดี๋ยวไปลองชิมกันดีกว่าเนาะ
ไป
ไปที่โต๊ะ
นี่
ไปที่โต๊ะ
เดี๋ยวไป
เราขับรถมาจากกรุงเทพมาถึงชลบุรีมาเพื่อสิ่งนี้ มาม่าต้มยำกุ้งน้ำข้นโดยเชฟ คิว มิชลินนะจ๊ะ ต้องชิม
เชฟหน้าบาน
เชฟหน้าบาน
เออเทียบหน้าบาน
ขอชิมน้ำก่อน อร่อย
อร่อยจริงป่ะ
อร่อยจริง
อร่อยจริงใช่ป่ะ อร่อย
เฮ้ยอร่อยอร่อย เฮ้ยอร่อยเหมือนกินแบบต้มยำกุ้งอย่างนั้นเลยอะ
เออใช่
จริงๆอันนี้พูดจริง เฮ้ยหน้าตามันดีมากด้วยพี่ แต่มันร้อนไง
มันร้อนไง
กลืนน้ำลายอยู่เนี่ย เพราะว่าตัดเส้นไม่ทัน อืม
ส่งผมไปกินอยู่ที่บ้านเลยเนาะ inner นางมาเยอะมากเลยเด็
อืมอร่อยอ่ะ
อะไรวะ
อืม
มันต้องซดน้ำแบบพร้อมแบบเต้าหู้อะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบ มีความเหมือนกินวุ้นกินไข่อืม
อย่างนี้ป่ะซดอ่ะ
ฉันกลืนน้ำลายตามเธอ
พี่มันต้องซดแบบนี้ป่ะ
เออ
อย่างนี้ไหม
นี่อร่อยจริงใช่ไหม
อืม
อร่อยจริงใช่ไหม
เอาจริง
โอ้ย อร่อยจริง
ทุกทุกทีพี่ทำมาม่าแต่แบบใส่น้ำเลยอ่ะ
อร่อยจริงพี่
มันต้องอร่อยดิมันต้อง
กินกุ้งเนี่ยพี่คิวอุตส่าห์กุ้ง
อืม กุ้งแบบไปซื้อมาตอนที่มันยังมีชีวิตด้วยนะแต่ไม่ไปซื้อเองนะให้พ่อซื้ออย่าเพิ่งพูดได้พูดแล้วมันเขาเรียกว่าสดอ่ะเขาสดสด
พูดจะไม่กล้ากินเลยนะ
อร่อย
นึกถึงตอนนางมีชีวิตอยู่
ไม่ใช่ กุ้งสดโอเคกุ้งสดมาก ไม่ได้มีชีวิตเราพูดเล่น
ฉันจะกินเธอดีไหม
กินเลย
ขอโทษนะ
โอเค
ขอโทษนะกุ้งจ๋า อืม
อืม
อืม อร่อยอ่ะ
นั่นกลืนน้ำลายกับเธอเอ๋
อร่อยอ่ะพี่คิว มาทุกอาทิตย์ได้ปะ
มาสิ หุยยังมีอาหารอีกหลายอย่างจะบอกนี่คือแค่ basic แค่แบบทำกินง่าย
เฮ้ย พูดจริงนี่อร่อยจริงนะเนี่ยไม่พูดเล่น
ใช้เวลาไม่ ไม่นานแหละมันก็กินง่าย
สูตรของเชฟหน้าบานค่ะไปลองทำดูเอาเองนะคะมันอร่อยมากจริงค่ะแต่ตอนนี้กินก่อนแล้วนะคะ
ฮะ
นี่ มาม่าต้มยำกุ้งน้ำข้นเต้าหู้ พริกเผากูมองกล้องไหมเนี่ยเออ
ขอสักดอก
<laughs> ขอสักดอกอะกดดี